ชาวเขมรโต้กลับ ทำไมมวยไทยได้รับความนิยมมากกว่ามวยเขมร ทั้งๆที่มีลักษณะคล้ายๆกัน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะพาไปส่องความคิดเห็นเกี่ยวกับชาวเขมรแล้วกันนะฮะที่โต้กลับว่ามวยไทยเนี่ยทำไมถึงมีลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่ว่าได้รับความนิยมมากกว่านะฮะ ไปเริ่มต้นเลยแล้วกันนะฮะที่หัวข้อนะครับผมโดยมีสมาชิกนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ทำไมมวยไทยจึงเป็นที่นิยม และมีชื่อเสียงมากกว่ามวยพม่าลาวกัมพูชาครับทั้งๆที่วิธีการชกเนี่ยการฝึกมันก็คล้ายๆกัน แต่มวยไทยดังกว่ามาก ชาวต่างชาตินิยมบินมาเรียนมาฝึกมาลงแข่งขันในไทยตลอด จนมีค่ายมวยไทยมากมายในต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปและสหรัฐ บางคนมาซ้อมในไทยเก็บตัวในไทย เพราะอะไรเหรอครับ ทั้งๆที่ศิลปะการต่อสู้เนี่ยเพื่อนบ้านก็มีแบบเรา แต่กลับไม่นิยมเท่าเราในหมู่คนต่างชาติมันเพราะอะไรนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ใครบอกว่าเพราะการโปรโมทสงสัยเพิ่งดูมวยไทยมาไม่เกิน10 ปี มวยไทยโด่งดังได้เพราะการพิสูจน์ตัวเองนะครับ ไม่ใช่การโปรโมทจริงอยู่ศิลปะการต่อสู้หลายอย่างเนี่ยมีการผสมผสานและดัดแปลงไปจากมวยไทย เช่นคิกบ็อกซิ่งหรือคาราเต้ full contact ยุคหลังๆเนี่ย แต่นั่นเป็นเพราะชาวต่างชาติมาดูมวยไทยในบ้านเรา ซึ่งมีมาอย่างยาวนาน แล้วตื่นตะลึงกับความรุนแรง และเทคนิคต่างๆ มากมายของมวยไทย ไม่ได้เกิดจากการที่มวยไทยเนี่ยโปรโมทเก่งนะครับ อย่าเข้าใจผิดกันเลยนะฮะ สมัยก่อนในยุค 60 70 80 เนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตทีวีผ่านดาวเทียมก็ไม่มี ประเทศไทยก็เป็นแค่ประเทศด้อยพัฒนาจะเอาอะไรไปโปรโมทครับ มวยไทยโด่งดังเพราะการพิสูจน์ตัวเอง เอาชนะศิลปะการต่อสู้ท่ายืนทุกอย่างในโลกนะฮะ สมัยก่อนศิลปะการต่อสู้ต่างๆ มันแยกกันชัดเจนนะครับ มวยไทยเท่านั้นที่มีเตะ มีเข่า มีศอก และการเตะก็ไม่เหมือนศิลปะการต่อสู้อื่น เป็นการใช้แข้งเตะ ไม่ใช่ใช้ปลายเท้าเตะเหมือนคาราเต้หรือเทควันโดหรือกังฟู ในเมื่อศิลปะการต่อสู้มันแยกกันชัดเจน ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะฮะ โดยศิลปะการต่อสู้ที่เป็นที่รู้จักในต่างประเทศ และได้รับความนิยมก่อนมวยไทยมานานแล้วนั้น ประกอบไปด้วยคาราเต้ กังฟู เทควันโด โดยส่วนหนึ่งเกิดจากอิทธิพลของภาพยนตร์ และการแสดงโชว์ประเภทจับคู่โชว์ทุบอิฐ กระแทกหมัดระยะใกล้ อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ส่วนมวยไทยนั้นเป็นที่รู้จักในวงแคบมากๆ จะรู้ก็ต่อเมื่อฝรั่งญี่ปุ่นต่างชาติ มาดูมวยในเมืองไทย แล้วตื่นตะลึงกับเทคนิคการชกของมวยไทยนะฮะ หลายคนแอบเอาไปดัดแปลงเอาเทคนิคไปใส่ในศิลปะการต่อสู้อื่นๆ ยุคแรกๆมวยไทยเจอกับกังฟูจากจีน เริ่มมาตั้งแต่ยุคสมัยคาดเชือก ซึ่งไม่มีสื่อไม่มีการออกอากาศให้คนในโลกได้รับรู้ เริ่มขึ้นตั้งแต่ในยุค 1920 สมัยปลายคาดเชือกด้วยซ้ำแล้วก็มีมวยไทยปะทะมวยสากลบ้างปะปาย หลังจากมีคนญี่ปุ่นนำมวยไทยไปลอกเลียนแบบดัดแปลงเป็นคิกบ็อกซิ่งก็เลยมีการยกทีมพิสูจน์ว่าใครเก่งกว่าเริ่มจากคิกบ็อกซิ่งรุ่นแรกๆและคาราเต้จากญี่ปุ่นยกทีมเจอมวยไทยทั้งที่ไทยและญี่ปุ่น ต่อมามีทั้งกังฟูคาราเต้ฟูลคอนแทคคิกบ็อกซิ่งเทควันโดยกทีมเจอมวยไทยทั้งในอเมริกายุโรปกระจายไปทั่วโลกสมัยนั้นมวยไทยถูกดูถูกและมองข้ามมากเพราะมองเป็นกีฬาของพวกด้อยพัฒนาชั้นต่ำมวยไทยไม่ได้ถูกเรียกว่ามวยไทยแต่เรียกคิกบ็อกซิ่งบ้างไทยบ็อกซิ่งบ้างและถูกกติกาที่เอาเปรียบพอแพ้มวยไทยบ่อยๆก็จะห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามศอกห้ามเข่าห้ามอะไรต่างๆนะฮะเยอะแยะไปหมด ผลปรากฏว่าในช่วงปี 1900 ถึง 1990 มวยไทยพิสูจน์ตัวเองด้วยการชนะศิลปะการต่อสู้ท่ายืนอื่นๆทั้งหมดในโลกจนฝรั่งต่างชาติเริ่มยอมรับนะฮะขึ้นเรื่อยๆมีนักมวยไทยไปสอนมวยที่ยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นมากมายฝรั่งล้วนแต่มาฝึกมวยไทย ศิลปะการต่อสู้ท่ายืนชนิดสุดท้ายที่มาพิสูจน์กับมวยไทยด้วยการเอาเปรียบทุกอย่างจนสุดท้ายทานกระแสไม่ไหวต้องดับไปเองนั่นคือกังฟูซานต้าในปลายยุค 90 และต้นปี 2000 หลังจากนั้นมวยจีนนะฮะทุกคนฝึกมวยไทยต่อให้ใช้ชื่อว่าอะไรก็ตามมีนักมวยไทยไปสร้างชื่อระดับโลกมากมายในทุกกติกาเช่นช้างเผือกมวยรุ่นเล็กที่แบกน้ำหนักไปชกคิกบ็อกซิ่งและ K1 จนมาถึงบัวขาวก้าวไกลนะฮะแล้วก็อีกหลายคนเลยจนได้รับความนิยมเช่นปัจจุบันซึ่งมวยไทยไม่ใช่เฉพาะเป็นอันดับหนึ่งของมวยยืนแต่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่แทบจะขาดไม่ได้ของนักสู้ประเภท MMA ด้วย มวยไทยได้รับการยอมรับและความนิยมจากการพิสูจน์ตัวเองนะครับไม่ใช่การโปรโมทอย่าเอาภาพสมัยนี้ที่คุณจะดูมวยไทยมวยนอกได้โดยปลายนิ้วหรือเอาภาพเมื่อ10 ปีที่แล้วที่สามารถดูทีวีเคเบิลต่างๆได้แล้วมาบอกว่ามวยไทยดังเพราะโปรโมท ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เอาในด้านมวยไทยตรงๆผมว่าการขัดเกลาความรู้นะครับซึ่งมันเป็นผลที่เกิดจากการแข่งขันของนักมวยทั้งประเทศตั้งแต่อดีตหลายสิบปีสร้างมีเวทีกลางมาตรฐานให้ทดสอบด้วยการต่อสู้กันมันจะให้ผลสรุปได้เองว่าเทคนิคและการฝึกฝนที่แต่ละค่ายเชื่อว่าดีแท้จริงแล้วสิ่งไหนได้ผลสิ่งไหนไม่ได้ผลเลยเรียนรู้ปรับปรุงกันมาเรื่อยๆสุดท้ายแล้วค่ายทั้งหลายที่ถูกพิสูจน์แล้วก็คือของจริงครับแต่ประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายเริ่มต้นช้ากว่าเราหลายปีกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนกว่าจะได้ความเชื่อถือประเทศไทยก็ยืนโดดเด่นคนเดียวแล้วครับนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ส่วนพม่าลาวกัมพูชาอย่าเรียกว่าคล้ายกันเลยนะครับมันคล้ายกันเพราะว่าเป็นมวยยืนเหมือนกันแต่ประเทศเหล่านี้ไม่เคยร่วมพัฒนาเทคนิคการต่อสู้แบบมวยไทยกับคนไทยครับต้องบอกว่าที่ปัจจุบันเนี่ยมันคล้ายกันก็เพราะว่าประเทศเหล่านี้ทั้งพม่าลาวเอยกัมพูชาล้วนแล้วแต่ได้รับอานิสงส์จากการฝึกมวยไทยในยุคปัจจุบันต่างหากมันจะไม่คล้ายกันได้ยังไงในเมื่อทั้งมวยพม่าลาวกัมพูชาล้วนแต่เริ่มต้นมวยยุคใหม่ด้วยการฝึกจากมวยไทยทั้งสิ้น มีเพียงมวยไทยชาติเดียวที่มีเวทีเป็นเรื่องเป็นราว มีสำนักมวยแบบต่างๆตั้งแต่โบราณ อย่างน้อยที่มีหลักฐานชัดเจนก็คือสมัยอยุธยา และการมีเวทีมวยทำให้มวยไทยโบราณแบบต่างๆหลอมรวมจากการชกบนเวที จนกลายเป็นมวยอย่างปัจจุบัน เทคนิคมากมายที่มวยไทยสมัยก่อนไม่มี ก็ได้จากการชกบนเวทีในช่วงระยะเวลานับ 100 ปีที่ผ่านมานั่นแหละครับ ซึ่งประเทศอื่นเขาไม่มี แน่นอนว่าพม่าเนี่ยก็มีมวยมานับพันปี แต่เขาก็เป็นมวยแบบเขาไม่เคยมีเทคนิคแบบมวยไทย จนกระทั่งเมื่อ 10-20 ปีที่ผ่านมา ที่นักมวยพม่านิยมมาฝึกมวยไทย ทั้งที่ชายแดน หรือเอาครูมวยไทยไปสอน หรือข้ามมาฝึกมวยในไทย แล้วกลับไปชกมวยคาดเชือกที่พม่า พอหลายๆปีเข้ามวยพม่าก็เริ่มเหมือนมวยไทยเข้าทุกปี มวยเขมรยิ่งแล้วใหญ่ เริ่มจากเกาะกงที่เป็นดินแดนของไทย มีคนไทยมากมาย แล้วโดนฝรั่งตัดแบ่งยึดครอง คนไทยก็ยังฝึกมวยไทยและได้ครูมวยไทยไปสอนในยุคแรกๆมวยเขมรยุคใหม่เพิ่งเริ่มประมาณ 20 ปีเอง โดยคนไทยไปจัดไปสอนสปอนเซอร์ก็มีแต่สินค้าไทย สมัย 20 ปีก่อนต่อยเหมือนคนเพิ่งหัดมวย จนเริ่มมาคล้ายมวยไทยเวทีปัจจุบันเข้าทุกที เขมรถูกยึดครองจากฝรั่งเศสมาเป็น 100 ปี ฝรั่งเศสจัดการให้เขมรทุกอย่าง แม้แต่การสร้างวัง แต่คนฝรั่งเศสไม่เคยพูดถึง หรือกล่าวถึง มวยเขมรและคนเขมรก็ไม่เคยรู้จักหรือฝึกมวยเขมรเลย แต่กลับฝึกมวยไทยมาตั้งแต่เมื่อเกือบ 100 ปีที่แล้ว มวยของเพื่อนบ้านเหล่านี้จะได้รับความนิยมเท่ามวยไทยได้ยังไง ในเมื่อ100 ปี 50 ปี 30 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยไปพิสูจน์ตัวเองให้คนทั่วโลกได้เห็นเลยนะฮะ อีกความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ลองไปถามคนเขมรเราดูสิครับ ยอดมวยหรือนักมวยที่เก่งที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดของเขา ในยุคก่อนปี 2000 เนี่ยคือใคร เขาไม่มีเลยและบอกไม่ได้ ไม่มีข้อมูลหรือบันทึกใดๆ ไม่มีเวทีมวยสำนักมวยด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันนักมวยไทยมียอดมวยหรือปรมาจารย์มวยตั้งแต่สมัยก่อนปี 1900 ซึ่งยังแยกกันเป็นหลายภาคหลายสำนัก มีหมื่นมวยชื่อดังหลายท่านรับใช้ในรั้วในวัง อันมาจากนักมวยเก่งๆแต่ละสายตั้งแต่ยุคต้นปี 1900 มีสำนักตำรามวยนักมวยดังๆ แต่ละยุคแต่ละสมัยมากมาย สามารถสืบค้นประวัติและผลงานรวมทั้งภาพการชกต่างๆ ได้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันไม่เคยขาดช่วง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีในเขมรหรือลาวนะครับ จะก่อนหรือหลังสงครามเขาก็ไม่มีข้อมูลเหล่านี้ สมัยที่ฝรั่งมาละแวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สมัยอยุธยา ก็ได้บอกไว้ชัดเจนว่าอยุธยานั้นมีศิลปะการต่อสู้ต่างจากเขมรหรือละแวกใกล้เคียง เนื่องจากมีการชกมวยซึ่งใช้หมัดเท้าเข่าศอกต่างจากเขมรหรือดินแดนรอบข้างที่มีแต่กีฬาคล้ายกับมวยปั้ม มวยไทยนั้นพัฒนามาอย่างยาวนาน สร้างเทคนิคการต่อสู้ในท่ายืนมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ เทคนิคต่างๆได้พัฒนาขึ้นในสมัยที่ยกเลิกคาดเชือก และหันมาใส่นวมชกกันบนเวทีแทน บวกกับการนำมวยสากลเข้ามาทำให้มวยไทยสามารถพัฒนาเทคนิคต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย เรียกว่าเทคนิคมวยสมัยเนี้ยหรือ 40-50 ปีที่แล้ว ถูกสร้างขึ้นใหม่ที่เวทีสวนกุหลาบลุมพินีราชดำเนินจนแตกต่างจากมวยคาดเชือกสมัยก่อนมาก ไม่แปลกหรอกครับด้วยการพัฒนาอย่างยาวนาน ผลงานที่ปราบกีฬาการต่อสู้อื่นมามากมายเป็นเวลานับ 100 ปี จะได้รับการยอมรับมากกว่าชาติอื่นๆ ทุกสายล้วนฝึกมวยไทยที่ผ่านการปรุงมานานเป็นร้อยปีจนสำเร็จแล้ว มันก็ย่อมเหมือนมวยไทยกันไปหมด ตอนนี้พม่าลาวเขมรก็ล้วนฝึกมวยไทย ได้ประโยชน์จากมวยไทยที่ไปบากบั่นต่อสู้มาไม่มากก็น้อย เพียงแค่เขาไม่ยอมรับกันก็เท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ